ນົກຂຽວທຸກຄົນ ນົກຂຽວ ຖືກແຕ່ບໍ່ຕາຍທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ໂອ້ ຖືກແຕ່ບໍ່ຕົກ ບໍ່ໄດ້ນົກຊ້ຳບັດ
นี่ ถือได้ฮะแม่นบ่
เออหอยต้องย่อง อ้าวประตูบัดเลย
บ่เรือ
แนมมาเด้อ
บ่เรือแต่มันก็ตก
ถึงนกกับทุกคนแต่มันบ่ยัง
มันเดี๋ยวมันตก
มันหอยเดี๋ยวมันบ่ยอมตก
เดี๋ยวมันก็ตกเดี๋ยวมัน
โดนแล้วกระโดดนั่น น่าตกแล้ว
เด้ตกแล้ว
เอ๊ะ ตกแล้วทุกคนตกแล้ว อ่าทักทายสวัสดีทุกคนเนาะ เพราะว่าเป็นทางการบัดนี้เฮา มาแต่เช้าแล้วตอนมาเนาะพี่น้องมันบ่เห็นหุ่งเนาะเปิดบ่ได้ ตอนนี้เฮาอยู่เทิงกรมให้พี่น้อง สูงขึ้นมาจากพื้นหลายเติบเนาะ คือมันยิงนกพี่น้อง ทีมงานเขามานํเลย ไปเดี๋ยวเราจะลงไปหา ทีมงานนะพี่น้องลงไปหลอกเก็บนกที่เขายิงเนาะเนาะไป หอดแคบเฮาเลยพี่น้องเป็นอะไรทางนี้มันอยู่เจ้า
โอ้เด้คอยได้ตัวหนึ่ง
หอดตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเป็น
ตัวเป็น
อ๋อตัวเป็นพี่น้องน่าจะรอด คิดว่า อ่ะนี่ผลงานครับพี่น้อง คนเก็บมารวมมาแล้วเนาะ จากโตเขาน่ะนับแล้ววะ
สิบหก สิบเจ็ด
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดทางตัวนี้ปะ
ทางตัวเป็น
เออ
สิบแปดทางตัวนี้
สิบแปดทางนี้โอ้ตัวนี้เพิ่นได้แล้วนี่เนาะ โอ้ มาแล้วหอมนี่ คลิปได้คลิปพร้อมปะ
จะถามนะ
ได้ ได้ตอนยิงปะ โอ้ คักคักคัก ตัวใหญ่พี่น้องได้กินเลยได้กินสมใจละเมื่อวานเนี่ยเขายิงอยู่เนาะเนี่ยแต่ว่า ยิงถือแต่ได้แต่คน
ได้แต่คน
<laughs> เมื่อวานเนี่ยยิงพลบาทแต่ว่าได้คนพี่น้องวันนี้ถือว่าได้กินสมใจเลยเนาะ อันนี้ หนูที่เขายิงแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องแต่คลิปก่อนเนาะ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขา จะ
ยำครับ
พยายามมากลับอีกเนาะ เดี๋ยวจะสวยก่อนพี่น้อง โอเค โอ้ย เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยหิวข้าว โอ้ทีมงานเขาเพิ่นเฮ็ดกินถ่าเลย ครัว หนูหวายเนาะ ลาบหนูหวาย โอ้โห ขากะลีพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ เฮาพอมาแต่ยามกลับพี่น้องเอ้ย ได้หนูเติมอีกตัวหนึ่งสองตัวเนาะ หลังจากที่เฮาอ่า ลงมาแต่ กงให้เนาะลงมาแต่ยิงนก เนี่ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ย่างจน ภาษาเขาใส่กลับอยู่ไกลเนาะเขาใหญ่แคบลงมาพี่ก็เลยไปย่างไกลเนี่ยเอาเดี๋ยว ขออนุญาตกินข้าวกับพี่น้องไอ้บ้านนี่ หอบเสาเขานี่
ไหว
โอ้โหมามา
น่าจำไม่ได้โค
โอ้ย ย่างก็ไปจะหอด ลอยลอยเขา
ผู้ชายยังเยอะเขาหากลูกมายกกินค่ำของค่ำ เห็นก็เราไปฮะ นานมากเลยวะ หมูชา
พักกันต่อ นกเคย
เขา
นี่นกพบะ ปืนเหมือนยัด แป้งบาทแรก ยังบ่ได้ใจไหม ต่อเฉยเอากลับเขาอีก
บ่ เฮายัดเลยแหละ ใช้น้อยหนึ่ง นิ่งนกแล้วแล้วก็ยัด บ่
ขึ้นอีกบาทสอง แป้งอีกว่ะเฮ้ยเท่าเลยไปไม่ละไปเลยว่ะเดี๋ยวนี้ ย่างมาเอาเล็กมาในแง่เบิ่งจนสุดเล็ก เล็กจนลิบคนในหูลูกปืน
ไม่ได้เงี้ยไม่ได้ยัดขันลิฟต์บุญเฮาฮู้ลูกปืนนะจบ เพราะว่าค่อยแท้เล็กกับอัน
<laughs> คุยเพียงกัน
ดะมันพอดีเฮงกันเลย
อืมมากขนาดนั้น ครับ
ก็ยัดร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เราบาทวิตมันออกแล้วสิ
มันเฮ ขันยัดร้อยเปอร์เซ็นต์กันไม่เชื่อม่อนมันเฮ
ไม่มีเคยจะเถื่อดอก
เจ้ายิงอ้อแล้วเจ้าแง่มันเลยเล็ก
อืม
มันพอดีบอกพอดีกับผู้มันซื้อไปบริยัดปืน
อืม
เออเดี๋ยวเขาจะยิงออกเสือน้อยยิงนก
เพราะว่าเขายิงนกแล้วเขายัดเลยเด้มันมีตัวหนึ่งเข้ามา
ฟันแล้วนะ
หรือยันฟันนั่นนี่คือว่าแล้ว
ปืนนั้นมันมีเคยพลาดบาดอย่างดี
บอกยันว่าเป็นน้ำคอยัดน้อยวะ
เอามือออย ออยจูดจูดมือแล้วมิดจิรีอยู่ เป่าเบิ้งเป่ากับพิ้วเลยแหละแน่ บ่ว่าดอก
ปืนยัดว่าเจ้าสิเป่าอ๋อนี่ไปคืด
บ่ว่าดอกก้นมันก็เลิกปะนะจนหยัดจนปะนะอะไรยังยังบ่เทิงหูไผ่อยู่จะใส่ลูกปืนใส่ยังไงกะ
คนมันไม่ได้เลิกบ่
มิดนะ
กระเทะบึ้งอย่างว่าเพลงกับเล็กนั่นเลย
แท้งนะเพียงแต่ว่ามั่นใจว่ายัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
<laughs>
แต่เจ้าละ
งกสองบาทจะบ่เถอะพี่น้อง
พันเปอร์เซ็นต์ยัด
เนี่ยมือกึ่งหนึ่ง
ยัดล่มมันนะยัด